พลังอำมหิตเลยอะ
เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนเป็นไม้กอล์ฟ
พลังขนดก
เฮ้ยไม่ นี่ปืนยิงไฟฟ้า ปืนไฟฟ้าครับ
มอสอะไรอยากรู้อ่ะ
จำได้เดี๋ยวดูใหม่อีกที
จะได้ทำมั่ง
เดี๋ยวไปเก็บไม้เบสบอลใหม่
กดดูชื่อของก็ได้ครับของชื่อข้างนำหน้ามันจะบอกไว้ครับ
IMB ไม้เบสบอลน่ะ ก็คือแค่ไม้เบสบอลธรรมดาครับ
อินเฟอร์โนมั้ง
ครับผม
มันเขียนอย่างนั้นเหรอครับ
IMPACT
ด้านหน้าเขียนว่าอะไร Impact Mod
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
Impact Baseball แล้วก็ตามมาหลังด้วย
IMP Impact
อ๋อ Impact Mod เหรอ
เออ
ไม่ถ้าเกิดว่า ไอ mod ที่สูงที่สุดคือตอนนี้คือเป็นเทสลาแต่เป็น mod ประมาณเป็นเหมือนคล้ายๆกับ
อุ้ย
แม่งของผสม
Impact กันแหละ
ยิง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 
กัน ของผสมกันไม่รู้แม่งจะติดอะไรคิติคอล
แต่นี่อิมแพคเฮียเลย
ให้ตีไฟฟ้าอย่างเดียว ก็คืออันเนี้ยมอสอันเนี้ยมันจะเป็นไฟฟ้าแบบเป็นสามอันเป็นคูณหนึ่งแล้วก็หัวกะโหลก3%
ติดตูดด้วยอ่ะ
อ๋อนั่นคือแบบตีกระเด็นครับไม่ใช่ช็อตครับแต่ตีกระเด็น
นะฮะ ตีกระเด็นมันก็โหดเลยครับ
เหมือนกับไพ่ช็อตกันของผมเนี่ยครับ
เฮ้ยของเก็บ โอ้แม่งมือไวยี่ผายเอ้ยมอ
กับ
ส
โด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 
ตันไทย
เก็บ
โด
เยี่ยมไม่จะแบ่งกันเลยอ่ะ
เขาว่ามือไวใครได้ก่อนอ่ะ
ไอ้นี่ก็โอ้โหโดอย่างเร็วเลย
ถ้าสมมติ
เฮ้ย metal scrap
แหม
ไอ้คุณดันผมอยู่อะครับผมจะเอายังไงอะครับ
เอาใครจะเป็นยกเครื่องยกเครื่อง
อะไรเนี่ย เยี่ยตรง
ยกเครื่องไปยกเครื่องไป
อะไรเนี่ย เอาไว้ตีตูวัคซีนได้อันนี้
<laughs> มันเอาไว้นี่ละเหมือนผมเลย
ไม่รู้อ่ะเขาเนี่ยผมขับมั้งอ่ะ
เอ้ย นั่นมันแค่ธรรมดาไม่ใช่เหรอวะ
ตูดบวมอะ
มองธรรมดา
เอาอยากตีตูดอะตีหน่อยขอตีหน่อย
ไม่น่ารีบครับ
เฮ้ยผีมันมาแล้วโอ้โหไม่น่ารีบขับเลย
ยิง สกัดไว้ก่อนนี่ครับ จะเอาของมาให้เลยเนี่ย
คือผีอ๋อผีตัวนี้มันจะฟังในเสียงเรือเหรอ
ฟังแต่สีเหลืองเพราะสีเหลืองมันจะดังครับ เร็ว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 
เนี่ยมันมาแล้วนะ
เร็วเอาไม่รอคนอื่นนะครับ
เฮ้ยโอ้โหชน
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง
ต้องชนก่อนแล้วค่อยรอ
แม่งไม่มีปืนว่ะ
โอ้แล้ว
ไม่ต้องรอ
ปืนไฟฟ้ายิงได้ป่ะ
มันเกี่ยวมากัน
ผมไปเลยค่ะ
ผมยิงได้ฮะ
มีแค่ 5 นัดเองครับ
เฮ้ยรีบมาดิ
ครับนี่เรายิงให้อยู่
แม่งอย่างไก่งวงอะ ทำหานเป็ดอะไรกันครับ
โอเค
เร็วๆครับ
ไก่งวง
โอ้โห
ถักว่าวไอ้สัส
<laughs> พูดดีๆแต่ไม่ให้สัตว์เออดีกูจะคำหยาบละ
เร็วไปเร็วไปเร็วขึ้นเรือ
โอ้ที่คุณยังพูดได้อะทำไมผมพูด
เฮ้ยผมเห็นกระโปรงคุณเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ทำไมขึ้นเรือไม่ได้วะ ได้แล้วได้แล้วไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> คนขับเรือ
เฮ้ยถอยหลังไม่ใช่อย่างนั้นไปไหน
คนขับเรืออย่างเกรียน
จะลงน้ำตกเลย
เฮ้ยซอมบี้ออกมาแล้ว
โอ้เข้าเรือเมาทางเหรอ
ไม่เป็นไรถอยเรือถอยเรือถอยเรือ
โอ้ยสิวแตก
ตรงไปตรงไป
โอ้ย ซีด
ดูท่าร้องดิ
เฮ้ยเกมมาแกะสิวไปด้วยแม่งสิ
ตี ตรงไปตรงไปตรงไป
ดูท่าร้องดิโอ้ย
วแบบเฮ้ย
แม่
โอ้ใครขึ้นมาเกือไป
สิวหรือฝีอะ
ไม่เคยบ่นถึงสิวสักครั้งเลยครับ
ซ้ายซ้ายไปซ้ายตรงซ้ายตรงไปเลยตรงไป เออตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยนั่นแหละ
มันเหยียบเรือ
ตรงไปตรงไปตรงไป
เหยียบผีที่แม่งเลือดกระจายเลย
ซ้าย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 
<laughs> ยังไงกันแน่วะ
ขวาไม่ใช่ขวา
ซ้ายเชี่ยไปทางขวาทำไม
โอ้โห
จะไปทางขวา ซ้ายไปทางซ้าย
เร็วเร็วอยู่ผีเกาะผีเกาะแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีเกาะผีเกาะผีเกาะ ผีเกาะไอ้แบงค์อะ
ก่อน
ผีเกาะผีเกาะผีเกาะ
เออไปตามทางไปตามทางเลยไปตามทางเลยไปตามทางเลย
<laughs> สงสัยกลิ่นจะแรง
ผีเกาะไอ้แบงค์เยอะเฮ้ยทำไมผีมันรักไอ้แบงค์แท้วะ
โอ้โหขับช้าขนาดนี้ไม่ต้องขับเลยดีกว่าไหมครับ
นั่นแหละ
นิกิเตอร์ทำหน้านิ่งมากครับ
เฮ้ย navigator ไม่โดนอะไรเลยครับ
<laughs> เวลาขับเรือ
ไปครับตรงไปเลยเอ้ยเออ
เออขอทักก่อนขอทักก่อน
ล้อไปล้อไปล้อไปเออล้อไปล้อไปเออ
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วติดฟังติดฟัง
ตอนนี้ตรงยาวครับตรงยาว
ตรงยาวเลยครับตรงแล้วก็ยาวเลย ออกไป
เขาแล้วกินแรงเขาแล้ว
อย่ามายุ่งกับ
ทำไมขึ้น
กินแรงกินแรง
กู
แต่ไอ้แบงค์วะ
มึงอย่ายุ่งกับกู มึงออกไปมึงออกไปนะ
<laughs> เดินคนเดียวเลยแม่งเลย
เฮ้ยโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนมาแล้ว
โดนละโดนยังโดนยังตีโดนยัง
เนี่ยโดนแล้วเอ้ย
โอเคตีโดนละ
ไป
โดน
เอา
ไอ้หมิงไม่น่ารอดอะเอา
เราคอช่วย
เอา
รอดเลย
ตีอ่ะถึงจะกระเด็น
โดนแล้วโดนแล้วเยี่ยม
เมื่อกี้กดผิดสองครั้งเลย
มันจะมีให้กดสองรอบเว้ยตอนเราเดินตอนเราโดนดึง
มันกดกี้ขวาอย่างเดียวไง
รู้แต่ผมกดผิดสองครั้งเลย
ป่ะลงแล้ว
แต่แม่งก็ยังรอด เอา
เอา
ขึ้นดีๆไม่เป็นเหรอครับ
<laughs> ตอนผู้หญิงยกไปยังหนักอ่ะเหมือนแบกไข่อ่ะ
ทำไมต้องขึ้นบกด้วยครับ
<laughs> ทำไม แม่งหุ่นเล็กแต่กล้ามใหญ่
ไปเลยไปแรงงานไป ไป
ใช่
เดินไป
ดูแม่งเตะด้วยเตะเตะยังใช่
ใช้ยังกระทา
ไปเร็วไป
อย่างเกรียน
แม่ใจ
ไป
ใช้ยังกระทา
เดิน เดินไป
ใจเย็นครับใจเย็น
เร็วเอา อย่าโดนกันเลย
เอาถังแก๊สไป
ถึงครับถึงแล้วครับถึงแล้วครับ
ไปถอยรถ ไปถอยรถบอกเลยไปถอยรถ
ไปถอยรถเร็วไป อย่ายืนนิ่ง
ไปถอยรถ
ไปถอยรถไปถอยเรือ
เฮ้ยอย่าเพิ่งสตาร์ทปั๊มอย่าเพิ่งสตาร์ทปั๊มวางรั้วก่อนวางรั้วก่อน
ไป
ไอ้เก็บฮิวก่อน
ไปถอยรถไปถอยเรือไป
พร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ย
ยังครับยังครับ
เก็บมีดก่อนแป๊บนึง
เมื่อยปาก
เอ้ยข้างบนมีให้เก็บ
เอาของไปขาย
อะไรวะ เก็บอะไรรางวัล
ระเบิด
ยังไม่ได้
เรื่องนี้ อ๋อ
โอ้ห้ามพูด
แย่งซีนอีก
เร็วจะไม่ยุ่ง
โอ้ยหน้าปลากระเพราไอ้สัส ไอ้ ระเบิดมันเนี่ยดอกมาใหม่แล้ว
เอ้ยวางรั้วสิเฮ้ย
ปืนที่คุณชอบอะคุณวัคซีนปืนตาปลา
ปืนยิงปลา ปืนยิงปลา
ปืนตับปลา
ปืนยิงปลา
ตับปลา
ปืนยิงปลา ปืนยิงปลา
ตับปลา
ปืนยิงปลา
ตับปลา ตับปลา
เฮ้ย
<laughs> ตับปลาพ่องอ่ะ
ตับปลา
ไอ้สลัดเอ้ย
เชียนี่
พร้อมแล้วครับพร้อมเสมอครับ
พร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันหรือยัง
เออลื ม
เอ้ยยังไม่ได้วางรั้วเลยจะพร้อมได้ไงโอ้ย
สลัดผักดอง
<laughs> กลางคุยจะนอนเลยครับ
แป๊บนึงกางมุ้งก่อน
งางมุง
โอ้การซอมบี้อันนี้แม่ง
นี่กลางมุง
เออกางมุ้งกันซอมบี้
เดี๋ยวเพิ่ง โอ้ยเพิ่ง
เฮ้ย
เนี่ย
ดิ
ไม่รู้แล้วไปเปิดแล้ว
รีบไปไหนอ่ะ จะไปบวชเลยครับ อย่า เอาปืนยิงปลาแป๊บ
ผมต้องรีบครับ
เออกางก็มุ้งกางมุ้งไว้ก่อน
เฮ้ยทาง ไอทางข้างบนยังไม่ปิดที่หนึ่งครับแม่งเอ้ยปิดไม่หมดเลยอะไรวะกลางมุ้งเนี่ย
ไม่แน่ยุงตัวใหญ่อาจจะมากัดเราได้
อ๋อปิดไม่ได้เยี่ยม
เอาตอนนั้นมันปิดแล้วตอนนั้นมันปิดไม่ได้ครับ
เอาไป <laughs> เอามุ้งไปแดก
เออคุณนี่โง่จริงผมก็ตาปิด ดัน ยังจะดันอีก
เอาพีจีเอาพีจี ปุ้ม
เจดากุนอฟ ยิงเลยครับ
ไปเลยติดไฟได้หนู
ผมไม่มีปืนครับผมมีแต่ปืนไฟฟ้าเนี่ย
ยิงเลยครับยิงเลย
ปืนยิงปลา
ปืนตะปลา
ปืนบ้านแมวน้ำคุณนะปืนตับปลา
โอ้ยิงตูด คว่ำเลย
ไหนไหมกูยิงตูดแล้วไหนเห็นไหม
โอ้ย
เดินตาปลา
บ้านกูอย่ายุ่งมุ้งกูขาดเลย
มีไหม
ช็อตแดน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  แดนแดนแดน
ขอใช้ทนายหน่อยเลย
แดนแดนจะตายอะไรแดนโอ้หัวแตก
เด็ดเก้
แดนแดนอีกแดนอีกหมดแล้วไอ้สัตว์ทิ้งแม่งเลย ไม่ได้เรื่อง เน่ต้องปืนยิงปลาครับแม่งได้เรื่อง
ทำไมต้องซ้ำคุณอย่างนั้นด้วยครับ
อ้าวตายห่าหมดแล้ว โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม ไวจังวะ
ไปกินขี้ซะ
แซ
เสร็จแล้วครับ
มฮาร์ดี้ แซมฮาร์ดี้
โอ้ดักคุณน้องอยู่นี่เองโอ้หาไม่เจอ
ฮาร์ดี้แหละ
แซมฮาร์ดี้
ง่ายดิ
ฮาร์ดี้หรือฮาร์ดี้ฮาร์ดี้
ฮาร์
ฮาร์ดี้ในเกตแอมอ่ะ
ฮาร์ดี้
กินแอม
ฮาร์ดี้
โอ้ย
ฮาร์ดี้ในกิจแอม
ฮาร์ดี้
นี่อันนี้เรามากี่ชั่วโมงแล้ว
เร็ว
เจ็บจุงเบย
219 นาทีนี่กี่ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
ยี่เหรอ โอ้ ได้กี่คลิปไว้เนี่ย
3 ชั่วโมงกว่า
มันได้มากี่คลิปไว้วันนี้
เฮ้ยบ้า3 ชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ยบ่ายได้เหรอวะ
เฮ้ยขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
เร็วเร็วผจญภัย
ก็เดี๋ยวเนี่ยจบ
โอเค
quest เนี้ยก็เดี๋ยวพอก็ได้ครับ
ปวดหัวมากเดี๋ยวผมจะได้ไปเนี่ยตัดต่อ
เออจะพัก ปวดหัว
พักก่อน
ปวดหัวมาก
อ้วนหัวเหลือเกิน
โหมาก มึงขับเรือกับขับรถแล้วมึงปวดหัวเหรอ
นั่งแชมป์วาวอยู่ตัดต่อแล้วคุณตัดต่อ
ดูดีมีสีละราศี
ลองอกเนี่ย
ผมจะได้
ไม่มีเอ็กโค
เดี๋ยวคุณจะรู้เลย
ดูดีนะสิ
แม่งปวดหัวปวดท้องปวดไส้ปวดพุงไอ้เหี้ย
ยุงเยอะมาก
พอเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุกเยอะ
ปวดหมดอะ
ตับปลาคุยปืนยิงปลาปืนตับปลาทุยสัตว์แม่งปืนนี้
มาก แต่ไอ้มุกตาปลานี่ฮะ ฮะ ฮะฮะ
ปืนตับปลา
ตับปลา
มึงจะอะไรก็ช่างเถอะมึง
แจมว่า แม่งโฆษณามาเต็ม
มึงจะปามึงจะแชมป์
นี่มันมุก
ที่อ่ะวันนี้
ว่าวมึงจะโอ้โหยุงลงยุงลายมาเหรอ
ควายเครียดเรื่องไงวะ
มีทั้ง ZCG หมาน้อยเออ
แชมป์ว่าว แชมป์ว่าว
เราสนับสนุนไง ZCG อ่ะให้คน
สปอนเซอร์ของเราคือแชมป์ว่าวนะโฆษณานี้
ตายแล้ว
โอ้ตาย
ทำเสียงพี่เอกอย่างเกรียน
รายการเกมนี้ได้การสนับสนุนโดยการจากชั้นว่าว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เหนื่อยใจจริง
เอามุกพี่เกมาเล่น เล่นมากก็ไม่ดีนะอย่าโดนว่า
พี่เก
โดนคุณผู้ชมเนี่ยว่าแม่ง
ด้วยเหรอเรียกเขาพี่เกเลยเหรอทำไมคุณให้เกียรติเขาอย่างนั้น
ผมต้องคอยเล่นมุกให้มันน้อยๆลงหน่อยครับเอามุกตัวเองที่ไม่เล่นได้เล่นไป
ทำไมคุณให้เกียรติเขาอย่างนั้นเนี่ย
เอ้ยเอาไอ้อ้วนเอาไอ้อ้วน
แมวน้ำฮานเป็ด
ไอ้อ้วนกระทืบกระทืบมัน
อะไรเนี่ยแหละ
ไอแมวน้ำเนี่ยนะ
กระทืบมัน เยี่ยม
ฮานเป็ดนี่ของใครครับ
ห่านเป็ดไม่ใช่ของคุณนะ
พี่มอกโอ้
ของพี่มาก
ใครอ่ะ
นี่เราต้องเอาคนนี้มาเล่นด้วยสนุก
โอ้กีบาเกี่ยวอะไรด้วยวะ
พี่มาก
กูไม่กูจะไปเพื่ออะไรวะกูไปอยู่ตรงเรือดีกว่าแม่งเหนื่อย
เอาเกี่ยวไง คุณจะวางไว้ไหนครับ
ลำเหลืองก็ได้ลำเหลืองครับเดี๋ยวผมขับลำฟ้า
ฮะ
เออไฟ
เดี๋ยวเอาไม้กอล์ฟใช้ก่อน จะลองไม้กอล์ฟด้วย
ออกกำลังกาย
เอ๊ะเดี๋ยวเรากันไปกันสองคนแล้วนะ B1 B2
เฮ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
อุ้ย
ทำอะไรกันครับ
อุ้ย
โอ้ยเรือ
ไม่จะเอาเรือขึ้นฝั่งทำแป้อะไรเนี่ยเฮ้ย
บินได้
เฮ้ยมันทำได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อกี้เรือเมื่อกี้กูเห็น
เรือไหลเรือไหลเรือไหลแล้ว
ไอ้เหี้ยโชคดีนะที่กูไม่ขึ้นไอ้เหี้ยกูออก
เรือเลยมันพุ่ง เฮ้ยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแม่งบินมาทางเนี้ย
เฮ้ยเรือมันยังอยู่
<laughs> ไม่ยังเกรียน
เฮ้ยเมื่อกี้เรือมันพุ่งขึ้นมาทั้งหมดเลย
เมื่อกี้ผมอัดไม่ทันนะเมื่อกี้
โอ้ ย
What
ไปเถอะคนเพี้ยนไปกัน
ไอ้เมื่อกี้เรือ
โอ้ถ้าว่าอยู่
เลยทีเดียวสี่คนเนี่ย
มันพุ่งขึ้นมาข้างบนเลย
ถ้าอยู่นะฮะ
<laughs> อย่างเกรียนจะเอาปืนมาทำไมปืนอยู่ที่เดิม
กูว่าแล้วที่กูไม่ขึ้น
อ้าวเฮ้ยหยิบปืนมาทำไมวะ
เหี้ยกูสงสัยกูขึ้นกับใครวะ
<laughs>
เมื่อกี้เรือมันกระดกขึ้นมาเลย
เกมนี้มีความฮาเยอะครับแทบไม่หลอนเลย
ไม่ลอยเลย
เหมือนเล่นเซเดนอะ
น่ากลัว
เฮ้ย
โอ้โห เกมนี้มีความฮาอยู่ในตัวเกมครับ
ใครไปชนใครวะ
อุ้ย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 เอ้ยมันเกาะแล้วเอ้ยมันอะไรวะ
<laughs> เฮ้ยจะเอาเรือขึ้นฝั่งไงวะ เรือก็ขึ้นฝั่งหรอก
โอ้ยคนขับ
เอาเฮ้ยแล้วเอาปืนทำไมอ่ะ
ไม่ปล่อยตัวเลย
จะวางทับแมวน้ำอะไรวะเฮ้ย
คนขับปล่อยตัวลง
อะไรอะ
ไปทั้งวัว
เอา
เร็ว
ทั้งเมียเลย
วะเอา
ท่า
เนี่ย
แล้วปืนวางออกทำไมอะ
ไป เลย ไปท่าเดินไป
เอาปืน
<laughs>
เดินไป ไปเลย
ไอ้เหี้ย
แม่งโคตรหาเลยเมื่อกี้
ไปเดิน
ต่อยรถอะไรถือนี่อยู่เนี่ย
ไปถอยรถ
ไปถอยไป ไป
มึงเอาไปไหมสัตว์
เร็ว เดินหน้าเต็มกำลัง
แม่งหนักนะเฟ้ย
เดิน
มันเหนื่อยไหมเนี่ย
เดินดิเดินไปเร็วๆ
<laughs> กูปาแม่งเลยง่ายดิ
ขึ้นไป ขึ้น ไปใส่ลูกกระกัวให้เรียบร้อย
เอ้ยเปลี่ยนรั้วเปลี่ยนรั้ว
คงเปลี่ยนไม่ทันแล้วมั้ง
เปลี่ยนรั้ว
ไปวางไว้
หันแล้วครับมันยังไม่เปิดปั๊ม
เดี๋ยวนี่กัน
ไอ้กลางมุ้ง
เฮ้ยไม่รู้มันตั้งกันวะ
อะ
ไม่รู้
ตั้งอะไรครับ
รั้วมันตั้งกันวะ ถ่ายไว้
เออจริงด้วยแม่งตั้งอยู่ตรงนู้นไอ้หอกหัก
รั้วมันตั้ง
วางระเบิดไปแล้วหนึ่ง
นี่
รั้
ไหน
วมันตั้ง
ดูดิเอาเก็บ
ไหน
บ้านเอาเก็บบ้าน
เฮ้ย
เนี่ยรั้วมันตั้ง
ทำไมมันโดเดอย่างนั้นอะ
รั้วมันตั้ง
โอ้ยต้องเก็บบ้านละ
วางโดเด
ทิ้งลงน้ำแม่งเลย
เฮ้ย วางระเบิดก่อนวางระเบิด
เกะ
นี่
รั้วแม่
กา
พวกแมวคนหนึ่ง
งตั้ง
เอาใส่เหมือนเดิม อันนี้วางระเบิดเรียบร้อยยังครับ
เยกะ
รีบวางครับจะได้ไม่เป็นภาระของแมวน้ำไทย
ยังอะ เพิ่งวางเล็กๆน้อยๆ
ลูกหมู
ลูกหลาน
เมื่อกี้มันก็รีมาอีกรอบไม่ใช่เหรอเก็บหมดยัง
เฮ้ยไม่มีระเบิดให้เก็บเลยเว้ย
โอ้โหคุณเพียรนี่เกรียนจริง
คุณเพี้ยนขอโดไปหมดแล้ว
มือไวคุยก็ไว ซอยยิกเลย
โคตรไวครับว่องไวว่องไว
พร้อมยัง
ไว
อย่ายิงหมดนะแม่งมีต้อง400กว่านัด
พร้อมแล้ว
เอาเลยวางเสร็จแล้วแล้วกูจะเข้ายังไงเฮ้ยกูจะเข้าไงอะกูวะ
ก็ดึงรั้วออกมาสิครับอย่าฉลาดน้อยดิครับ
อะไรอะกูจะโอ้
เฮ้ย
มันได้ค้อนโอ้โหมันคืออะไรอะ
คุณห มิงคุณเพียรมาดูนี่
มันคือสุดยอดของแชมป์บอลครับ
อันนี้มันทำเนียนหน่อย พอตอนนั้นแม่งไม่ได้ทำตรงเครื่องยนต์
ครับ
อย่างเกรียน
ตอนนั้นมันนั่งหันหน้ามาทางเราอะครับมันไม่ใช่หันหน้าทางเครื่องอะครับ
มึงจะบักเกินไปหน่อย นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบ
นั่งพับเพียบ
เยียนแตก
มาเราทำ
เลยนะ
quest กันดีกว่าครับคลิปจะได้ไม่ยาว
นั่งทำไมครับ
มันนั่งเหมือนท่าผู้หญิงมากอะ
แล้วเขา
เฮ้ยเดี๋ยวนะครับ
จะ อ้าวอัญชลีวันทาอภิวาทเร็วเร็วเร็ว
มาแล้วเครื่องมาแล้ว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 ไป
อย่าครับ
โอ้
โอ้โห
คุ้มสูบขี้ครับที่ว่าเป็นเครื่องสูบขี้
แน่ใจนะเครื่องสูบน้ำอ่ะ
เฮ้ยนี่มันค้อนอะไรเอาเลย นี่มันค้อนปอนนี่ว่ะ
เครื่องสูบแล้วดัง
อ๋อ
ขโมย
ไม่รู้มันระเบิดแล้วโอ้โห
เอาระเบิดมาระเบิดกันแล้วเหรอ
ใครระเบิดวะ เอาเว้ย อย่าพึ่ง เอาละนี่จะเป็นอะไรสุดท้ายก็
เตรียมพร้อม
เฮ้ยขโมย
เฮ้ยเยี่ยม
เมียว
ระวัง watermelon
ยิงแม่งเล่นเลย
ระวังแมวด้วย
เฮ้ยถังน้ำมัน
ยิงแล้วก็เอาทิ้ง
เฮ้ยโอ้ยระเบิดบอมยิงบอมยิงบอมยิง
เดี๋ยวค้อนนี่ไหนวะ
โอ้โห
ของศักดิ์สิทธิ์จะเป็นช่วยของท่านเองไอ้ใครก็ได้ยิงถังแก๊สที
ขอสักสิ
เยี่ยม เฟิร์นนี่ไม่มีอยู่เฟิร์นเล่นหมดแล้ว ระเบิดระเบิดเข้าไป โอ้โห
ยิงเล่นไง
ไม่เลยใส่คลิปเลยโอ้ยไอ้สัตว์เลยช่วยด้วย
เออ
เฮ้ยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยโอ้
เหี้ย
โอ้ โอ้
ข้าทำไมข้าทำอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้
เดี๋ยวไม่มีแรงงานไทย
โอ้ โอ้ไอ้สัตว์กูดิ้นอีกแล้ว
ตัวสั่นด้วยไอ้เหี้ย
มึงจะกูดิ้นไปไหนวะ
ที่ไม่ตัวสั่น โอ้
เฮ้ย
เอาสักใกล้เลยนะระเบิดเนี่ย ฮะเจอใครเจอใคร
เฮ้ย Butcher
เฮ้ยเขาวางระเบิดไว้ตรงนี้ว่าลืมไป
เฮ้ยแม่งวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เขาวางระเบิดไว้ตรงเนี้ย
อย่างพรั่นอย่างพรั่น มาดิ เข้ามา
มาแล้ว
บอกเข้ามา
อย่างครั้ง
นิ่ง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 ใส่หัวมันไม่เข้ามา เออ มันไม่เข้ามามันยืนนิ่งอะครับ ดูแม่งวักใส่ โอ้
มันไม่ยอมตีมันไม่ยอมเข้ามา
เดี๋ยวระวังอยากเจอพี่ตูนนะ <laughs> คนร้องเพลงพี่ตูน <laughs>
พี่ตูนยังไม่มาครับพี่ตูน
อ๋ออย่าเพิ่ง spoil โอเค
อย่าเพิ่ง spoil นะพี่ตูน
อย่าไม่ง่วนนี่ไม่ดี
เขาไม่รู้หรอกว่าพี่ตูนคืออะไร
แซมฮาร์ดี้เขาบอกว่าอะไรครับ
ตูน
เขาบอกว่า
อ๋อโอเค
แต่มาที่เขาบอก
ให้เอา
จะมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ
เขาอยากขาย
ปืนไปฝั่งหนึ่งครับเพราะว่ามันจะมาอีกฝั่ง
มึงอย่าแย่งพูดกันดีกว่าแม่งไม่รู้เรื่อง
อ้าวแล้วคุณไม่นอกเรื่องแล้วเหรอครับ
มีปืนอยู่อีกฝั่งแล้วครับ
เดี๋ยว
มาข้างหลังมันไม่เยอะมันข้างหน้าเยอะกว่า
โอ้โหมันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย
โอ้โหแม่งดิ้นยังนอนอ่ะ <laughs>
โอ้เขาแย่งปืนกลไปหมดเลย
ยิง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 
ไม่แบ่งกันเลย
โอ้ดูท่ายิงที่แกกูขอดูกางเกงในแป๊บ
นั่นเสียงปืนหรือว่าอะไรวะ
ลบถอยหลังไว้ถอยหลังไว้ผมจะเห็นสีอะ
ถ้ายิงของเซียนครับ
เว้ยวันนี้ใส่สีดำเว้ยเฮ้ยล่วง โอ้ใส่ดำสีล่วงเลยช่วยด้วยเอ้ยกูจะเข้าทางไหนไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็คืออย่างเดียว
ตรงนี้ก็มี
นี่ครับขึ้นตรงนี้ได้ครับ
กู
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยคุณแบงค์จะปาระเบิดไฟทำไม
ขอโทษ
ตายหางมายังเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่เห็นซอมบี้ไกลสัตว์ที่ไหน
ตายยากจริงเว้ย เด้เอ้ากระสุนหมดไม่บอกไอ้คุยเอ้ย
ยัง อยู่นู่นอยู่เลย มันมาเยอะไม่ได้อะไรหรอก
แม่งเผายังสนามบ้าน ปิ้งย่างต้องเรื่องต้องของปาปิกอนเนี่ย <laughs> ปิ้งย่างต้องปาปิกอนเลยอย่างนี้
มึง ปิ้งซอมบี้แม่ง
เป็นไง <laughs> โฆษณาไปหลายอย่างเลย
ตู
<laughs> ปิ้งย่างต้องปาปิกอนเนี่ย
มันเยอะเหลือเกิน
สงครามหน้าบ้าน
<laughs> แม่งโฆษณาไปหลายอย่างเลยแต่เนี้ย ปาระเบิดไปแล้ว
อย่าสงครามหน้าบ้าน
บึ้ม
มา เดียว มาเดียว
เอาแล้วแล้วยิงยิงยิง
เฮ้ยถังครับถัง
ปาเข้าไปปาเข้าไป ตายยังตายยัง
ตายแล้ว
วิ่งไปต่อยเลยไหม
ยัง
ตายแล้วครับเฮ้ยเหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
วิ่งไปต่อยเลยวิ่งไปต่อยเลย ไอ้แซมฮาร์ดี้บอกว่าอะไร
ตายแล้ว
ไปดูของใส่ของใช่
ปืนไปอีกฝั่งหนึ่งปืนเราก็สุนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
บอกเหมือนเดิมครับว่าให้เอาปืนไปอีกฝั่งหนึ่ง
<laughs> โอ้ตัด
ก็หมดแล้วก็ไม่ต้องเอาครับ
อีกแล้วตัดอีกแล้ว แม่งตัดบ่อยจริง
เอาแล้วไง
เอานี้มันมาทุกมา
ตายแล้ว
ส่วนในรอบนี้เขาคงใส่เขาหิวข้าวมันไก่ครับ
ทุกด้านเลยครับ
เสียงร้องอย่างนี้
<laughs> สิกินข้าวมันไก่
พ่อคุณสิครับ
เย็นตาโฟไม่ชอบอ่ะ
ข้าวมันไก่แย่เหรอครับ
ชอบก๋วยเตี๋ยว
เย็นตาโฟไม่ดีเหรอครับ
แกงโซหม้อไฟ
หม้อไฟ หม้อไฟ อร่อยนะ หม้อไฟก็อร่อยดี
แม่งยังไม่จบเพราะภายในหมูเลย
แต่สู้ไอ้นี่ไม่ได้พะแนงหมู
เอาไปขอมีคาดทำไมมึงไม่ตายวะ ไอ้เชี่ยเอ้ย
แม่ง
มึงถึกไปไหน
แม่งใหญ่เลยพะแนงหมูก็อร่อยเลย
เฮ้ยมันเข้ามาแล้ว
ช่วยด้วยตรงนี้ตรงนี้ ยิงให้ระเบิดที ยิงให้ระเบิด
โอ้มันระเบิด
มาระเบิดอัด
ผมจะได้ไป
ตูมตาม
หน้า
เก็บของ
กันเหลือเกิน
เมื่อกี้ผมโยนของไป2อันเนี่ย ไอ้สลัดเอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
ไม้กอฟกูไม้กอฟกู
โดนอะไรวะเนี่ยกระเด็นเลย
คุยเอ้ย
ครับโอ้
ไอ้สลัดเอ้ยไม้กอฟกู
ไป
ไม่ขึ้น
ใครปาระเบิดอะไรมั่วตัวเลย
ไม้กอฟไม้กอฟ
เฮ้ย Butcher Butcher
ไอ้ Butcher Butcher Butcher
เฮ้ยผู้ช่วยด้านหลัง
Butcher
Butcher Butcher
อูเจ็ตอาร์เชอร์
วิ่ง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 เข้าบ้านวิ่งเข้าบ้านมาตีรั้วตีมุ้งแล้วตีมุ้งแล้ว
ตีอารามบอยตีอารามบอย
ไอ้สัตว์
ตีอาราม
ตังทำไมตายง่ายแถวะ
มุ้งกูพังเพราะมึงยุงเข้าเพราะมึงเลย
กลางมุ้ง
ถีบหน้า
เร็ววิ่งกลางมุ้ง
อ่ะทำไมไม่ถีบหน้ามันต่อยวะ เอ้ยเอ้ยช่วยทางนี้หน่อยครับ เอาไม้กอล์ฟตีไม่ตายเหรอ
โอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ยบอสบอสบอสม่วงมาบอสม่วงมา
ยังหนัก
โอ้มันมาทุกด้านเลย
แม่งปาทั้งวันเลยระเบิดวันนี้
แดนทั้งปี
Rider Kick
โอ้
ทั้ง ช่วย
โอ้ยเนื้อเรื่องนี่ยาวมาก
ผมม่วงเนี่ยตีอยู่ครับ โอ้
เฮ้ยหัวม่วงหัวม่วงหัวม่วง
แม่ ช่วย
หัวม่วง
เอาดัก
ด้วยช่วยลูก
หัวม่วง
น็อตยิงหัวดักน็อตยิงหัวดักน็อตยิงหัว
ด้วย
โอ้ยยา
เยี่ยม
แม่งนอนคากองน้ำเลย
อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งง่วง
ฉี่ตัวเองแม่งจะตายแล้ว
โอ้
กว่าจะจบแม่งเหนื่อยใจจริงๆ
หมดแล้ว
มันจนเหนื่อยครับแต่เนี้ย
เหนื่อยใจจี
โอ้ยมันจุงเบย
เยี่ยม chapter 6เลยโอเคขอจบคลิปไว้ทิ้งเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
ไม่ไหวแล้วต้องรีบไปพักแล้ว
เอาของก่อนใช่ไหมโอเค มันเหนื่อยครับเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาของ NPC ด้วย
บ๊ายบายครับ
ได้พกไปแล้วได้ปืนพกแล้ว
เนี่ยปืน
มันเหนื่อย
อันนั้นดากูนอฟเปล่าครับไม่ใช่ดิ
พกนี่ พกฟ้าโอ้โห
แล้วเขาเรียกว่า ลูกซองนี่ว่าภารกิจลูกซอง
ไอ้เหี้ยเพิ่งดีใจว่าได้ปืนพก
ไหนไหนตัวไหน
ซ่อน
โอ้
เฮ้ยมีแต่คุณน้องขายแล้วเยี่ยม
ก่อนไปไม่มีดากูนอฟขาย จริงด้วย
ทำอย่าง ก็ไม่ค่อยเห็น
DLC 2ซื้อไป ซื้อไป
เยี่ยม
ของสมน้ำหน้า ยีดความแรงโอ้มันแรงแมวเหลือเกินต้องรีบขายแล้ว
ขายของสักอย่างแล้วมัน ไม้กอล์ฟลาก่อนเพื่อนรัก
เออจนอยู่ในช่วงจน
ยังครับยังไม่ตัด ทำของเสร็จนี่แหละตัด
ตอนนี้จบคลิปหรือยังครับ โอเคโอเคจะตัดแล้ว ทำของเสร็จ
เสียงกดเสียงดัง
โอเคโอเค
เสียงกดนี่อย่างรั่น
กดมัน
อัพ skill
ผมไม่ได้กดครับ
<laughs> ซื้อดังกว่านอตีแม่งจนเลย
รวยเลยจนเลยตอนนี้จนเลย
ตอนนี้อยู่70,000เงินหาเมื่อไหร่ก็ได้ครับเรามีเป็นแสน
เหลือ 90,000นะ
โอเคครับขอจบคลิปไว้ที่นี้ก่อน
มีอยู่90,000
เราได้ดากุนอฟของ
จะไฟอะครับ
<laughs> ดากุนอฟของแรง
ครับแล้วเจอกันครับ part หน้า
แหมของเขาดีจริง
เจอกันทอดชาติหน้าตอนบ่ายๆ
เจอ part หน้านะ
บ๊ายบาย